สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับเจ้า โควิด สิบเก้า Antigen Test Kit นะคะ เป็นชุดตรวจโควิดอย่างเร็วที่ประชาชนสามารถซื้อมาตรวจได้ด้วยตัวเอง ก็รัฐบาลเพิ่งจะอนุญาตนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยมีการนำเข้ามาจำหน่ายกันบ้างแล้ว แล้วรัฐบาลก็ออกมาเบรก ตอนนั้นบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ การอ่านค่าอาจจะเพี้ยนได้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั้น ประชาชนสามารถอ่านค่าได้เองค่ะ เอาละเอาละเอาละประเด็นนั้นช่างมัน เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนสามารถซื้อมาตรวจได้เองแล้วนะคะ นันซื้อมาที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ จากร้านขายยาแถวบ้านค่ะ ซึ่ง เป็นการแบ่งมาจำหน่ายจากกล่องใหญ่นะคะ ก็ในหนึ่งเซตที่ซื้อมานี้นันซื้อมาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท เขาบอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าหมดโปรเนี่ยราคาจะ สูงขึ้นกว่านี้เท่าไหร่ จะมีคู่มือค่ะที่เขาจะปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ มาให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในคู่มือจะเห็นว่ามี คิว อาร์ code ด้วยนะคะ ตรงนี้ คิว อาร์ code ตรงนี้ค่ะ สามารถสแกนเพื่อไปดูวิธีการใช้แบบเป็นคลิปวิดีโอได้นะคะ เดี๋ยวนันจะเอามาให้ดูด้วยในท้ายคลิปค่ะ ส่วน หนึ่ง ชุดของการตรวจมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือไม้สวอปนะคะ เอาไว้เก็บตัวอย่างเพื่อที่จะตรวจ ส่วนตัวนี้ค่ะ แบ่งใส่ถุงซิปล็อกมา แท่งนี้นะคะ เป็นกระบอกที่เราจะเอาไม้สวอปเนี่ยแยงลงไปค่ะ เห็นน้ำยาไหมนะคะ เพื่อที่จะเป็นการตรวจหาเชื้อจากตัวอย่างของเรา จุกนี้ก็คือปิดกลับเข้าไปนะคะ แล้วก็หยดออกมาที่ปลายนี้ เข้าไปที่ตัวอ่านค่าที่จะอยู่ในซองฟอยล์แบบนี้ค่ะ นันจะยังไม่แกะนะคะ จนกว่าจะใช้ อย่าลืมนะคะ ก่อนใช้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะดู วันที่หมดอายุด้วยนะคะอ่ะประมาณนี้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่าวิธีการใช้งานนั้นเป็นอย่างไรอ้อฝากทุกคนด้วยนะคะ เวลาที่จะซื้อหานะคะ ในส่วนของ Antigen Test Kit เนี่ยนะคะ โควิด สิบเก้า Antigen Test Kit เนี่ย เขาจะมีการเก็บตัวอย่าง สามแหล่งด้วยกันนะคะทุกคน ก็คือเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูก อ่ะ ชุดที่นันซื้อมาเนี่ย เป็นการเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกค่ะ แค่นี้ก็จะแยงเข้าไปนะคะ ที่โพรงจมูกของเราเนี่ย หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ อันนี้เรียกว่าการเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูก แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อ test kit ที่เป็นการเก็บตัวอย่างจากหลังโพรงจมูก อันนั้นจะแยงเข้าไปลึกๆ เหมือนกับเวลาตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะ ถ้ารู้ตัวว่าทำแบบนั้นไม่ได้ ก็อย่าไปซื้อตัว test kit ที่ต้องเก็บตัวอย่างหลังโพรงจมูกมานะจ๊ะ เดี๋ยวจะใช้งานกันไม่ได้ อีกหนึ่งประเภทค่ะ ก็จะเก็บตัวอย่างจาก ช่องคอนะคะ อันนั้นก็จะไม่ยากเหมือนกัน ก่อนซื้ออย่าลืมถามด้วยนะคะว่า ตัว Antigen Test Kit ที่เราจะซื้อมาใช้นั้น เก็บตัวอย่างจากจุดไหน เพื่อที่เราจะได้สามารถใช้งานเขาได้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูคลิปวิดีโอสำหรับการใช้งานกันนะคะ เอาละค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็ต้องมีการล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีการทำการ swab test ค่ะ แกะกล่องออกมาเลยนะคะ แล้วก็ดูวิธีการเตรียมอุปกรณ์ตามที่ขึ้นตัวอย่างเอาไว้เลยค่ะ เขาจะมีคู่มือการใช้งานนะคะ สำหรับตัวนี้ที่นันให้ดูเนี่ย ก็คือคู่มือที่เขาปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ มานะ ทีนี้ค่ะก็เข้าสู่ขั้นตอนการเก็บตัวอย่างที่โพรงจมูกแล้วแหละนะคะ แกะถุงซิปล็อกออกมา ก็จะได้เห็นกระบอกนะคะ หรือว่าหลอดเก็บตัวอย่างเชื้อ ในนี้ก็จะมีน้ำยาสกัดเชื้ออยู่นะคะ ซึ่งถ้าจากที่นันซื้อมาเนี่ย เขาจะแบ่งออกมาและใส่อยู่ในถุงซิปล็อกจำได้ใช่ไหมคะส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นไม้สวอปนะคะ ที่ปลายด้านหนึ่งจะเป็นสำลี เราแกะฝั่งด้ามจับนะคะ หยิบออกมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะก็นำไปสวอปนะคะ หรือว่าปั่นเก็บตัวอย่างในโพรงจมูกของเราแยงเข้าไปลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ วนฝั่งละ สิบ ครั้งเพื่อให้ได้ตัวอย่างเชื้อที่เพียงพอค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเอาก้านสำลีนี้แยงลงไปในกระบอกที่มีน้ำยาเก็บเชื้ออยู่วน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 แบบนี้นะคะ สิบ ครั้งด้วยกันค่ะ ก่อนจะหยิบไม้สวอปออกมานะคะ ก็บีบปลายให้มันหยดลงไปให้หมด จากนั้นเอาจุกที่เขาให้มาปิดกลับเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะก็ทำตามตัวอย่างที่บอกเลยค่ะ หยดน้ำยาที่อยู่ในหลอดนี้นะคะ ลงไปในตัวอ่านค่าค่ะ ผ่านไป สิบห้า นาที แล้วก็อ่านค่าถ้าเกิน สามสิบ นาทีแล้วจะอ่านค่าไม่ได้นะคะ ผลการอ่านค่าขึ้นมาแบบนี้เลย การอ่านค่าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ขึ้น หนึ่ง ขีดตรงคำว่าตัว C อันนี้คือให้ผลเป็นลบค่ะแต่ถ้าเกิด สอง ขีดผลเป็นบวกก็คือเสี่ยงที่จะติดโควิดนะคะ ให้ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำ ส่วนถ้าเกิดขึ้นขีดเดียวที่ตัว T นั่นแปลว่าการอ่านค่าไม่ถูกต้องให้ตรวจเชื้อใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยชุดตรวจชุดใหม่ค่ะ ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ทุกคนลองไปซื้อชุดตรวจมาตรวจได้นะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองอาจจะเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า แต่ถ้าเกิดว่าให้ผลตรวจเป็นบวกออกมาแล้ว ก็อย่าลืมค่ะ ไป confirm ผลตรวจอีกครั้งด้วยวิธีการ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ